สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมนเนเจอร์ สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมชมครั้งที่แล้วเหมือนได้ต้องกด pause ไว้ก่อนเลยนะคะอาจารย์
ครับ
<laughs> กด pause แล้วก็มาต่อในคราวนี้เพื่อจะคุยกันต่อที่อาจารย์พูดถึงเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์การถกเถียงทางวิชาการหรือใช้คำนั้นหรือว่าใช้คำว่าอะไรอาจารย์
คือผมจะพูดอย่างนี้ คืออย่างนี้
ค่ะ
คุณฤกรลองคิดดูคิดตามผมมานะ
ค่ะ
เราเนี่ยถูกหลอกเรื่องน้ำมันเนี่ย กี่สิบปี
หมายถึงน้ำมันพืชนะคะอาจารย์ค่ะ
น้ำมันพืชเนี่ยเอาอย่างนี้นะ แล้วก็มีงานวิจัยมาเต็มไปหมดเลยปะปนกันไปหมดเลย แล้วก็บอกว่าทำให้เป็นโรคหัวใจทำให้เป็นนั่นเป็นนี่
ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาจริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ และคุณในช่วงหนึ่งที่คุณบอกว่าดีคนตายไปกี่คน
อืม
ที่คุณจะรู้เท่าทันยกตัวอย่างสักหนึ่งเรื่องนะ
ค่ะ
คอเลสเตอรอล
ค่ะ
เมื่อก่อนคนบอกว่าคอเลสเตอรอลสูงแปลว่าใกล้ตายยิ่งแก่ยิ่งใกล้ตาย
อืม
คนก็บอกโอ้แย่แล้ว น้ำมันมะพร้าวเนี่ยกินแล้วคอเลสเตอรอลสูงขึ้นพอสูงอายุยิ่งสูงขึ้นอันตรายอย่าไปกินมัน
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
น้ำมันพืชสิน้ำมันโอเมก้า6ที่ไปผัดทอดดูสิคอเลสเตอรอลลดลงอย่างต่อเนื่องเลย ผ่านไปหลายสิบปีตรวจใหม่ปรากฏว่าคนหลังอายุ50ปียิ่งคอเลสเตอรอลลดลงยิ่งตายเร็ว
ค่ะ
แปลว่าคอเลสเตอรอลเป็นโจทย์ผิดใช่ไหมครับตั้งแต่แรก และเราก็มัวแต่ ตีโจทย์ผิดจากคอเลสเตอรอล
ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างของเล่เพทุบายจากงานวิจัย
อืม
ถ้าคนไล่ไม่ทันนะครับเอาไม่อยู่ครับ
ค่ะ
นักวิชาการก็จะพูดโอ้โหมันน่าเชื่อถือมากแต่ยุคนี้เนี่ย คนค้นมันได้เท่ากัน
อืม
อยู่ที่ว่าคุณจะค้นแล้วรู้เท่าทันถึงปัญหาที่แท้จริงหรือเปล่า
คืออย่างนี้อาจารย์ ถ้าเราดูงานวิจัยในบางอย่างเราก็ต้องรู้เท่าทันงานวิจัยว่าไป support ธุรกิจ
ใช่ของใคร
ของใคร
คืองานวิจัยยุคหลังเนี่ยคุณจะมีทุนได้คุณก็ต้องมีแหล่งเงิน
อืม
แล้วใครให้เงินแล้วคนที่มาให้เงินเป็นทอดๆมีบริษัทยาเกี่ยวข้องไหมถ้าใช่เขาก็ทำทุกทางเพื่อให้มีธงไปสู่จุดนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บิด ถึงแม้งานวิจัยจะจริงแต่จะมีมุมที่คุณมองเห็นเหมือนกับช้างทั้งตัว
อืม
แล้วคุณมองไปเห็นแค่บางส่วนบอกว่าไอ้นี่มันน่าจะเป็นม้าอันนี้น่าจะเป็น กระดาษอันนี้น่าจะเป็นกระดูกแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
ค่ะ
นะครับเหมือนกันครับ เวลาเราอ่านงานวิจัยเพื่อจับผิด ถึงปัญหาความเท็จความจริงเนี่ย เราจะเริ่มต้นจากสิ่งข้อแรกก่อนนั่นคือว่า ทำไมงานวิจัยในเรื่องเดียวกันถึงขัดแย้งกัน
ค่ะ
ถ้ามันเป็นทิศทางเดียวกันมันจบไปนานแล้ว
อืม
เอาสักหนึ่งเรื่อง บอกว่ากัญชาทำให้เป็นมะเร็งมันก่อนมีนักวิชาการท่านหนึ่งมาพูด ทำให้เป็นมะเร็ง
อืม
ยิ่งกว่านั่นนี่ทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะจริงเหรอครับ คำถามก็คือว่าในเมื่องานวิจัยทั้งม.รังสิตทดสอบในหนูทดลองสาร THC ที่ทำให้เมานี่แหละที่คนต่อต้านเนี่ยกลับมีฤทธิ์ต้านมะเร็งทางเดินน้ำดีในสัตว์ทดลอง
อืม
มะเร็ง ปอด ทั้งสาร THC และ CBN ในสัตว์ทดลอง มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ถ้าคุณบอกว่ากัญชาทำให้เป็นมะเร็งแต่ทำไมสารตัวเดียวกันถึงมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง
อืม
มันต้องตอบให้ได้ใช่ไหม เอาเข้าจริงๆแล้ว คนที่คุณบอกว่าเป็นมะเร็งจากการสูบกัญชา เขาสูบบุหรี่ด้วยไง
อืม
และบุหรี่ทั้งโลกก็ยืนยันได้ว่าเป็นมะเร็งใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย เวลาคุณบอกว่าคุณนับคนกัญชาแต่คุณไปนับคนสูบบุหรี่
อืม
และเขาเป็นมะเร็งด้วยแน่นอนครับ
ค่ะ
เขาต้องเป็นมะเร็งเพราะบุหรี่แต่คุณไม่ได้ตัดตัวแปรนี้ทิ้งออกไป
อืม
และนับคนกัญชาทั่วไปไปปะปนกับคนที่เขาไม่ได้สูบมันคนละเรื่องกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าเล่เพทุบายในการนำเสนองานวิจัยทางกัญชา
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่า องค์กรที่ชื่อว่า IARC ซึ่งเป็นองค์กรว่าด้วย สถาบันสำนักงานวิจัยมะเร็งระหว่างประเทศอยู่ภายใต้องค์การอนามัยโลก คุณวิกรเขาสำรวจหมดเลยว่าอะไรที่จะเป็นก่อมะเร็งบ้าง แม้กระทั่งพฤติกรรมนอนกลางคืนเนี่ยทำงานกะกลางคืนเนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้มากกว่า คนทำงานตามนาฬิกาชีวิตปกติ
ค่ะ
เห็นไหมคนไม่รู้ใช่ไหมครับ เขาทำวิจัยถึงขนาดนี้คืออะไรก็ตามที่เป็นวิจัยที่เขาสงสัยเขาจะพ่วงเอาไว้ว่าอันนี้น่าสงสัยอันนี้เป็นเลยชัดเจน
อืม ค่ะ
57 ปีไม่เคยมีกัญชาครับเป็นไปได้ยังไง จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เป็นแล้วคุณไปอ้างบางชิ้น น่ะเขาเห็นปัญหาที่ผมพูดนั่นแหละ ว่ามันอาจจะไม่จริงเพราะยังมีตัวแปรสงสัยอยู่อาจจะไม่ใช่ไม่งั้นงานวิจัยยังขัดแย้งกันอยู่เขาก็ไม่
ค่ะ อืม
ยืนยันในฐานะเป็นองค์กรที่ระบุสารก่อมะเร็งวันนี้เรารู้นี่เหล้าก่อมะเร็ง
ค่ะ
ทำไมเรารู้อ่ะ บุหรี่เราก็รู้ แต่ทำไมกัญชาเราไม่มีอ่ะ
อืม
57 ปี
ค่ะ
ผมตั้งคำถามนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฟังงานวิจัยเนี่ยผมจะฟัง ถ้าผมโต้ผมคงต้องโต้ทุกวันนะเพราะเขามากันเป็นกองทัพ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขามาเป็นกองทัพ
ค่ะ
มาเป็นขบวนเนี่ยแล้วผม มือเดียวเนี่ย
อืม
มันก็มีแค่2มือนั่นแหละที่ไม่มีความสามารถจะพิมพ์ได้แล้วก็ไม่ได้ทำภารกิจเดียวเดี๋ยวประชุมนั่นประชุมนี่ จริงๆอยากโต้ทุกคนเลยนะครับ ด้วยความเคารพเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันมีอคติแฝงอยู่ในการนำเสนอเนี่ยมากในทางวิชาการ ความรู้สึกเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่อะไรรู้ไหมคริกร ฟ้าทลายโจร
ค่ะ
กัญชา กระท่อม ฝิ่น มักจะมีคำพูดสวยหรูบอกว่า เราไม่ปฏิเสธทางการแพทย์
อืม
การใช้กัญชาทางการแพทย์ผมถามข้อเดียวเลยนะ แล้วทำไมก่อนปี 2562 6 ก่อน 62 นะตำรับยาไทยทั้งหมดเลยนะ
ไม่ใช่ละจ๊ะ <chuckles>
ที่มีฝิ่นกัญชา
ค่ะ
กระท่อมคุณยกเลิกเขาทั้งหมดเลย
อืม
มันแปลว่าอะไรอ่ะทั้งที่องค์การสหประชาชาติเขาไม่ได้ห้ามเลย
ค่ะ
คุณไปยกเลิกเขาทำไม ใช้แต่ยาแผนปัจจุบันที่เป็นมอร์ฟีนอย่างเดียว แล้วกัญชาก็ไม่ให้ใช้ปล่อยให้นักวิจัยต่างชาติไปวิจัยแล้วจะซื้อจากยาต่างชาติเป็นสารแคนนาบินอยด์
เขาทำมาแล้วเราก็ไปซื้อเขามาใช้
มันเป็นไปได้ยังไงแล้วคุณยกเลิกตำรับยาไทยทั้งหมดถ้าผมไม่ยกเลิกสิทธิบัตรในปีสิทธิบัตรกัญชานะครับก่อนปี
ค่ะ
62 59 60 612 แล้ว 62 ยกเลิกสำเร็จเนี่ยจนกระทั่งกัญชามาถูกกฎหมายถูกรื้อฟื้นกลับมาใหม่ตำรับยาไทย16ตำรับมันจะกลับมาไหมครับ
ค่ะ
มันก็ไม่กลับมา มันมาจากการต่อสู้ล้วนๆครับวันนี้อย่ามาอ้างทางการแพทย์ยังมีการกีดกันอีก กระท่อมเพิ่งปลดล็อก ฝิ่นยังไม่ได้ใช้เลยคุณจะใช้แต่มอร์ฟีนอย่างเดียวคุณผูกขาดอยู่กับอาชีพเดียวทั้งที่มีอีกอาชีพหนึ่งเนี่ยเขาใช้ทางการแพทย์เหมือนกันแต่ห้ามเขาใช้ มันถูกต้องไหมล่ะ
ค่ะ
เหมือนกันครับบทพิสูจน์เรื่องนี้ มันสะท้อนกลับมาแม้กระทั่งเรื่องฟ้าทลายโจรวันที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประกาศให้ผงบดยาฟ้าทลายโจรบรรจุแคปซูลรักษาโควิดได้ คุณให้หมอแผนปัจจุบันจ่ายอาชีพเดียวได้ยังไง แล้วหมอแผนไทยที่เขาจ่ายมาหลายสิบปีกับผงหยาบธรรมดาเป็นภูมิปัญญาเขาในรถยาเขาเนี่ย คุณบอกไม่ให้จ่ายในโควิดเพราะหมอไทยไม่รู้เรื่องกับโควิด
เขาใช้มาตั้งนาน
มันเป็นไปได้ยังไงคิดอย่างนี้ได้ยังไง
ค่ะ
และผมยังต้องเจอสถานการณ์อีกไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ว่า เอาตำรับน้ำมันที่สกัดรวมเนี่ย พอเห็นเข้มข้นหน่อยให้หมอแผนปัจจุบันจ่ายเท่านั้นห้ามแพทย์แผนไทยจ่ายทั้งที่เป็นกระบวนการสกัดหรือการผลิตแบบการแพทย์แผนไทยธรรมดาธรรมดาคุณก็ไปห้ามเขา และพออาจารย์เดชาศิริพัฒน์ทำมาคุณก็ทำทุกทางเพื่อเจือจางเขาให้เหลือนิดเดียวให้ได้สรรพคุณน้อยที่สุดใช่หรือเปล่าล่ะ และจะบอกว่า มันเสรีทางการแพทย์เราส่งเสริมทางเราไม่เคยห้ามทางการแพทย์มันจริงหรือเปล่าและพออยู่ในมือวงการแพทย์แล้วเป็นยังไงภาครัฐ ทั้งประเทศใช้ 100% น้ำมันกัญชา 7.4% เท่านั้นที่จ่ายโดยแพทย์ในกระทรวงสาธารณสุขทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน และผมจะบอกให้ฟังเลยน้ำมันกัญชาที่ผลิตโดยอภัยภูเบศรก็ดีองค์การเภสัชกรรมก็ดี
ค่ะ
ขนาดเขาใช้ใต้ดินกันเยอะนะครับ ใช้ไปแค่ครึ่งเดียวที่เหลือหมดอายุทิ้งทำลายหมดงบประมาณหมดสิ้น
อืม
และจะของงบใหม่ได้ยังไง ก็ในเมื่อของเก่าคุณใช้ยังไม่หมดเลย
ค่ะ
แล้วเกษตรกรที่เขาปลูกให้อ่ะเขาก็ไม่มีงบที่รัฐจะมาซื้อเขาก็ขายไม่ได้ไงแล้วก็กระทบเป็นลูกโซ่เพราะเป็นกระบวนการขัดขวางกัญชาหนึ่งตัว ที่จะประชาชนเอามาใช้ทางการแพทย์
ค่ะ
และการแพทย์ทางเลือกใช่หรือเปล่าแล้วมันทดแทนยาอย่างอื่นจำนวนมาก ใช่หรือเปล่าถึงมีกระบวนการแบบนี้คุณหมอประเสริฐมงคลสิริจ่ายกัญชาที่อุทัยธานีตามนโยบายของรัฐบาลถูกตั้งกรรมการสอบ13 ครั้งโดยแพทยสภา ได้ยังไง และคุณหมออีกหลายคนถามเขาสิครับเขาใช้กับเด็กด้วยซ้ำไปครับคุณหมอสุภาพรมีลาภ คุณหมอธีรวัฒน์เหมจุฑา
ค่ะ
และได้รับผลดีทำไมคุณไม่ไปศึกษาแล้วก็เผยแพร่กรณีแบบนี้บอกทางวงการแพทย์ให้เปลี่ยนวิธีคิดในการใช้กัญชา นี่แหละครับมันคือปัญหาที่แท้จริงคือการกีดกั้นทางวิชาชีพยังคงมีอยู่ ไม่อยากให้แพทย์แผนไทยใช้
อืม
วันนี้ประชาชนจะใช้เองยิ่งขวางก็ไปใหญ่
ค่ะ
เพราะว่าเดือดร้อนไงแต่ทั้งหมดมันไม่ได้มาจากใครเลยครับ มันมาจากที่แพทย์ตัดสินใจไม่จ่ายยาตามความต้องการของคนไข้
ค่ะ
มันถึงเกิดปฏิกิริยาไง action เท่ากับ reaction การกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดย่อมส่งผลทำให้เกิดการปฏิกิริยาตอบกลับ มันเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นกฎฟิสิกส์ตามหลักธรรมชาติคุณกดเขามาก เขาก็ลุกขึ้นสู้มากครับ ถ้าคุณผ่อนปรน จ่ายตามความต้องการของเขาตั้งแต่แรกโดยไม่มีอคติไม่มีผลประโยชน์ของบริษัทยามาวิ่งเต้นป่านนี้ไม่มีใครเรียกร้องหรอกครับทุกคนมีความสุขดีเพราะได้ยาฟรีไง
ค่ะใช่
จากภาครัฐทำไมจะไม่ดีอ่ะ แต่วันนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงผมว่าวงการแพทย์ต้องทบทวนตัวเอง เอาล่ะไม่ปฏิเสธเลย ยอมรับกันมาเลยว่าคุณใช้ไม่เป็น ไม่ต้องใช้ครับ ยอมรับกันตรงๆเลยแล้วจะได้ไม่ต้องใช้ปล่อยให้ แพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์หมอพื้นบ้านให้เขาได้ใช้
ค่ะ
ให้ชาวบ้านที่เขาใช้เป็นอ่ะเขาได้ใช้
ได้ใช้
หมอใช้ไม่เป็นก็อยู่เฉยๆ ไปใช้ยาตัวอื่นแล้วก็วัดผลกันเดี๋ยวเวลาผ่านไปทุกอย่างมันจะวัดขึ้นเองครับว่าผลมันรับมันเป็นยังไง
อืม
และเราก็มีวิวัฒนาการในการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมหรือพัฒนาขึ้นต่อไปในอนาคตตามวิวัฒนาการต่อสังคม ดูเลยครับ คลินิกกัญชาทางการแพทย์ปัจจุบันในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ภาคเหนือภาคกลางไม่ตายไม่จ่ายตะวันออกเฉียงเหนือไม่จ่าย
อืม
เปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
จ่ายภาคเหนืออยู่ 0.3% จ่ายภาคใต้อยู่ 1.2%
น้อยมาก
ภาคใต้ก็ถึงใช้ถึง 80% ไงใต้ดิน
ค่ะ
ใช้จากตลาดมืด 80% ไง เพราะเขารับไม่ได้ไง ภาคกลางไงไม่จ่ายให้เขาเขาก็มา ใช้ในตลาดมืด 77.8% ไง ผลเป็นยังไง หมอทำยังไงผู้ป่วยก็ทำตรงกันข้ามครับเพื่อเขามีชีวิตรอดรักษาตัวเอง
เพราะเขาต้องการใช้ต้องการดูแลตัวเองต้องการรักษา
เขาต้องการใช้ ขอให้ท่านผู้ชมสบายใจอย่างนี้ครับ กฎหมายตอนนี้มันไม่ใช่ไม่คุ้มครองเยาวชนหรอกเขาคุ้มครองอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอะไร เขาก็ใช้พรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และก็ประกาศให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุม ไม่ใช่เป็นกฎหมายที่เอามาใช้อย่าง ตรงไปตรงมาเพราะเป็นการประยุกต์ใช้กฎหมายจึงต้องใช้อย่างแคบที่สุดเท่าที่จำเป็นเพราะไม่งั้นกระทบคนอื่น กฎหมายสมุนไพรควบคุมเขามีเอาไว้ใช้กับพืชที่กำลังจะสูญพันธุ์ไม่ใช่กัญชาขึ้นเป็นดอกเห็ด แต่เขาต้องการคุ้มครองเยาวชน มันไม่มีกฎหมายอะไรเลยที่จะไปมีข้ออ้างไปคุ้มครองกลุ่มเปราะบางเขาก็หยิบพรบคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยให้กัญชาเป็นสมุนไพรควบคุมแต่ห้ามใช้กับเด็กเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปีสตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรและที่เหลือปลดล็อกโดยรวมเพราะรอกฎหมายฉบับใหม่
ค่ะ
และให้คนใต้ดินเขาได้มีโอกาสรอด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยไปปิดล็อกเขา ด้วยเพราะว่ากฎหมายมันผิด มันก็กระทบหมดรวมถึงคุ้มครองเด็กเยาวชนเขาไม่ได้ มันก็มาพร้อมกัน กฎหมายไม่สมบูรณ์หรอกครับผมยอมรับเลยเพราะเป็นการประยุกต์ใช้กฎหมายที่สำหรับพืชใกล้สูญพันธุ์มาใช้กับพืชสมุนไพรควบคุมบางอย่างแต่ดูเจตนาของฝ่ายการเมืองสิว่าเขาคิดอะไร
ค่ะ ค่ะ
เขาคิดจะคุ้มครองกลุ่มเปราะบาง คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อกฎหมายถูกไม่ถูกแต่เขาตัดสินใจคุ้มครองคนกลุ่มเหล่านี้มาเขาเจตนาดีหรือเจตนาชั่ว หรือจะบอกว่าต้องคุมใหม่หมด 100% คำถามคือแล้วคนเดือดร้อนเนี่ย
ที่ต้องใช้น่ะทำยังไง
ที่ใช้ต้องใช้อยู่อ่ะ เขาจะทำยังไงครับถ้าเขาไม่ได้ปลูกเองแล้วเขาต้องใช้ในตลาดมืดตลาดใต้ดินแล้วคนไม่สงสารเขาหรอครับ ในเมื่อเขาหาใช้กัญชาไม่ได้ แล้วเขาฉลาดมากนะเขาไปไกลกว่าข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เยอะเลยครับ เขาไปผลิตแก้ สะเก็ดเงิน
ค่ะ
ตามฤทธิ์รสเมาเบื่อของการแพทย์แผนไทยแผลเนี่ย
อืมอืม
เป็นครีม แล้วเขาพัฒนาเป็นยาหม่องลดคลายความเครียดทำแบบชาวบ้าน
ค่ะ
เขาเอาไปใช้หยอดใต้ลิ้นเพื่อลดความดันโลหิต ลดความเครียดนอนได้ งานวิจัยสนแต่สารสกัด THC ซึ่งในพืชกัญชามันมีพืช
ค่ะ
กลุ่มแคนนาบินอยด์มากกว่า THC แล้วถ่วงดุลฤทธิ์กันไปมา มันถึงไม่ออกฤทธิ์ เป็นไปตามสารเดี่ยวที่ใช้กับสัตว์ทดลองหรือใช้ในมนุษย์หรือแม้แต่สารสังเคราะห์ แต่คุณจะไปวิจัยยังไงอะพืชเต็มส่วนเพราะมันมีสารไม่นิ่งอะ
ค่ะ
แพทย์ปัจจุบันวิจัยไม่เป็น
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์
ผมนี่นะมีเคสหนึ่งคุณหมอแวร์เล่าให้ฟังเมื่อเช้า
ค่ะ
เขาก็ตรวจคลินิกอยู่ มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนใช้กัญชา
เขาบอกเลย
มาก่อนช่วงตั้งครรภ์
เออ ค่ะ ฮะ
ใช่
เหรอคะ
แล้วถามว่าทำไมต้องใช้ เครียดเพราะสามีทิ้ง
อ๋อ
แล้วมีลูกอยู่ในครรภ์
ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาเรื่องรายได้เหมือนอย่างที่ผมบอกครับมันเป็นปัญหาทางสังคมทำให้คนต้องหาทางออกอย่างอื่น
อืม
แล้วก็สูบกัญชาเพื่อลดความเครียดไม่งั้นเขาลดไม่ได้
อืม
โอ้คุณหมอแวร์ต้องถามเหมือนที่เราตั้งคำถามเลย
ค่ะ
สูบหนักใช่ไหมบอกสูบเลยสูบหนักด้วย
อืม
เขาเลยถามว่าลูกเป็นยังไง
กำลังคิดอยู่
นี่จะต้องถามใช่ไหมเขาบอกว่าโง่ลงแน่ๆ
ใช่ค่ะ หรือจะมีผลกระทบต่อสมองหรืออะไรยังไงไหมสิ่งที่กังวล
เด็กคนนี้เรียนดีจนเข้าพัฒนาการและมีผลการเรียนดีด้วย
อ๋อ
เราอาจจะต้องกลับมาคิดว่าทำไม มันถึงเป็นงานวิจัยมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ประชาชนเห็น เพราะอะไรรู้ไหมผมบอกให้เลย งานวิจัยสนแต่สารสกัด THC
อ๋อ
ซึ่งในพืชกัญชามันมีพืช
ค่ะ
กลุ่มแคนนาบินอยด์มากกว่า THC แล้วถ่วงดุลฤทธิ์กันไปมา
อืม
มันถึงไม่ออกฤทธิ์ เป็นไปตามสารเดี่ยว
ค่ะ
ที่ใช้กับสัตว์ทดลองหรือใช้ในมนุษย์หรือแม้แต่สารสังเคราะห์
อืม
แต่คุณจะไปวิจัยยังไงอะพืชเต็มส่วนเพราะมันมีสารไม่นิ่งอะ
ค่ะ
แพทย์ปัจจุบันวิจัยไม่เป็น
อืม
ก็ไปวิจัยดูรวมทามสถิติแล้วก็บอกว่าผมก็ถึงบอกว่าทำไมการทดลองวิจัยในคู่แฝดในมนุษย์สมองเขาไม่เสื่อม
อืม ค่ะ
IQ เขาไม่ลดเพราะอะไร เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในสมรภูมิสถานการณ์แบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศไทยนะครับมันเกิดขึ้นทั่วโลกตอนนี้
ค่ะ
ผมยืนยันทั่วโลก ไม่เช่นนั้นองค์การอนามัยโลกไม่เสนอให้ปลดล็อกยางกัญชาช่อดอกกัญชาออกจากยาเสพติด แต่คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดขององค์การสหประชาชาติยังขวางอยู่ ย้ายจากยาเสพติดรุนแรงมาเป็นยาเสพติดไม่รุนแรงประเภทยานอนหลับ
ค่ะ
ยาแก้ปวดกลุ่มมอร์ฟีนเป็นประเภทที่1ขององค์การสหประชาชาติก็คือไม่ถอยตามความต้องการขององค์การอนามัยโลก แต่จะถอย ตามการเมืองและบริษัทยาผลประโยชน์ของบริษัทยาที่ผูกขาดในการผลิตสิ่งเหล่านี้อยู่
ค่ะ
มอร์ฟีนมีกี่ประเทศมีกี่บริษัทไม่ใช่กี่ประเทศมีกี่บริษัทที่ได้ผลิตทั้งโลก แคบมากครับ
ค่ะ
ผลประโยชน์เหล่านี้
มหาศาล
มันกระทบต่อวงการการเมืองระหว่างประเทศแต่ถ้าพิจารณาจากองค์การอนามัยโลกเขาพิจารณาจากสุขภาพ เขาจึงเห็นว่าให้ปลดล็อก ทั้งช่อดอกและยางออกจากบัญชียาเสพติดครับ
ค่ะ ค่ะคือต้องมองให้ชัดๆว่าผลประโยชน์ไปอยู่กับใคร
ใช่
กลุ่มคนไหนนะคะเป็นประชาชนเป็นคนป่วยหรือเปล่าต้องมองไปให้ชัดกันแบบนั้น
ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งคุณกร
ค่ะ
เขาจะบอกว่ากัญชาทำให้อุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้น
อืม
เวลาคิดอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันต้องดูว่าสถิติลวงหรือเปล่า เช่นในสังคม100 คนเมื่อก่อนมีคนสูบกัญชา2 คน2 คนนะครับ แล้ววันดีมีคนสูบกัญชาเพิ่มเป็น10 คน
ค่ะ
สัดส่วนที่จะต้องเพิ่มในอุบัติเหตุก็ต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับในประชากรกลุ่มเท่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นสามัญสำนึกไม่ได้บอกว่าเพราะกัญชาทำให้เกิดอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้นแต่มันเป็นแท็กติกในการหยิบสถิติมาเลือกใช้
ค่ะ
แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคนใช้กัญชาส่วนใหญ่ขับรถไม่ได้ครับ แล้วก็จะนอน
ค่ะ
ดังนั้นพอนับระยะทางที่ขับเนี่ยกับจำนวนอุบัติเหตุกลับลดลงครับ
ค่ะ
เห็นไหมครับมันอยู่ที่ว่า คำนวณจากอะไร เพราะฉะนั้นแท็กติกกัญชาเนี่ย มันถูก ทำสงครามทางวิชาการและทางความเชื่อ จากผู้รู้กลุ่มหนึ่งที่จะเลือกข้อมูลเอามาใช้ ในการด้อยค่ากัญชาทำลายกัญชา เพื่อหวังผูกขาดเฉพาะอาชีพตัวเองครับ
ค่ะ
นี่ผมพูดตรงไปตรงมาที่สุดเขาจึงรังเกียจตั้งแต่การแพทย์แผนไทยไปปิดล็อกไม่ให้ใช้มาตั้งหลายสิบปี
ค่ะ
พอประชาชนจะได้ใช้ยิ่งเดือดร้อนใหญ่เพราะว่าประชาชนจะพึ่งพาตัวเองได้ แล้วอย่ากลัวครับว่า ชอบมาอ้างว่าเด็กเยาวชนจะเข้าถึงผมถามว่าในบ้าน ตั้งหลายหลังมีแอลกอฮอล์และบุหรี่ห้ามเด็กใช้เนี่ยทำไมคุณไม่ห่วงแบบเดียวกัน
ค่ะ
ทำไมคุณไม่ห่วงในมาตรฐานเดียวกัน และในบ้านนะคุณฤกร มันมีของทั้งมีประโยชน์และโทษขึ้นอยู่กับความรู้ แล้วก็การดูแลในครอบครัว มีดอ่ะ
อืมก็อันตรายนะ
อันตรายได้ด้วยนะ ไฟแช็กล่ะ
ค่ะ
ไม้ขีดไฟล่ะเตาแก๊สล่ะ นะครับไปจนถึงแม้กระทั่ง ปลั๊กเสียบล่ะ ถ้าคุณบอกว่าสิ่งเหล่านี้อันตรายกลัวเด็กเข้าถึง คุณต้องอยู่ในถ้ำครับ
<chuckles> ค่ะ
คือต้องอยู่ในถ้ำอย่างเดียวมันถึงจะมีชีวิตอยู่โดยที่เด็กไม่ต้องเข้าถึงอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สิครับ
อืม
สำคัญยิ่งกว่า
ค่ะ
ความกลัว ความรู้จะเอาชนะความกลัวได้และสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่กัญชาตราบใดที่มีปัญญาครับ
ค่ะ อยากตั้งคำถามเหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วเนี่ยจะมาถามหากัญชาหรือเปล่า
ใช่
<laughs> จะอยากใช้กันหรือเปล่านะคะ
ใครไม่เคยลองไม่เคยรู้หรอก
ค่ะขอบคุณอาจารย์ปานเทพค่ะ
ครับ ครับ
ลาคุณผู้ชมก่อนนะคะพบกันในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์